สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ ตัวนี้พาเพื่อนๆมาดูพร้าแลวนะครับ พร้าแลวมีดปลายตัดนี่แหละครับแต่ว่าจะแตกต่างจากมีดปลายตัดทั่วไปคือเขาจะมีขนาดที่ยาวกว่าเพื่อนนะครับ ซึ่งความยาวของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับการ ฟันหญ้าหรือว่าตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่อยู่สูงๆนะครับ ถางโพงหญ้าหรือว่า ต้นไม้กอไม้ที่อยู่ตรงริมคลองก็ได้นะครับก็คือเพราะว่ามันมีความสะดวกสบายในการใช้ครับมันมีปลายที่ยาวนะครับ มันมีปลายที่ยาวเนี่ยครับ ความยาวของตัวมีดนะครับมาตรฐานจะอยู่ที่15นิ้วนะครับ บางเล่มอย่างเล่มนี้ผมถือน่าจะอยู่ที่16นิ้วนะครับ ครับอย่างเล่มนี้จะสั้นกว่าเพื่อนนะครับอยู่ที่ 14.5 นิ้วนะครับ เนี่ยครับจะคล้ายๆกับดาบนะครับเนี่ยครับ แต่ด้วยที่สันเขาจะบางหน่อยนะครับทำให้น้ำหนักเบาแล้วก็ใช้งานที่คล่องแคล่วนะครับ ไม่หนักไม่เทอะทะนะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะครับนะครับเวลาฟัน กอหญ้ากอไม้ได้นะครับ ไม้ขนาดเล็กๆบางๆนะครับเพราะว่า เขามีใบมีดที่คมนะครับเวลาเขาฟันนะครับ มันจะเข้าเนื้อไม้ดีดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยใช้พร้าแลวเนี่ยจะรู้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่า พร้าแลวเนี่ย มันใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนวันนี้ที่ผมมาให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็นเหล็กแหนบนะครับเป็นพร้าแลวเหล็กแหนบนะครับ ดูการตีเหล็กแหนบนะครับ เนี่ยครับ ตียากนะครับเหล็กแหนบ ตีแล้วตรงขนาดนี้ครับซึ่งมีดอะยาว15นิ้วแต่สามารถตีได้สันตรงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บงานของช่างชุดเก่าที่เขาตีขึ้นมาแล้วก็ตีสวยงามอยู่นะครับ ส่วนพร้าแลวปัจจุบันนะครับที่เขาทำขายนะครับโดยส่วนมากเขาจะใช้แผ่นใบเลื่อยตัดหินนะครับ ซึ่งแผ่นใบเลื่อยเนี่ยมันจะมีความเรียบอยู่แล้วนะครับเวลาเขาขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปเสร็จปุ๊บมาเผาไฟแล้วก็ทำการเคาะผิวนิดหน่อยแล้วก็ปาดเจียนะครับปาดเจียอันนั้นก็จะเป็นเหล็ก ใบเลื่อยหินนะครับแต่ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบเดี๋ยวดูผิวนะครับผิวเหล็กแหนบ เนี่ยครับ ผิวเหล็กแหนบจะขรุขระนะครับ มีรอยขรุขระรอยตีขยายนะครับ เนี่ยครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับนี่คือผิวเหล็กแหนบนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าเป็นมีดที่สวยงามมากนะครับอ้อลืมบอกราคานะครับ พร้าแลวตัวนี้นะครับอยู่ที่ ราคา400บาทนะครับราคา400บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจพร้าแลวนะครับ สามารถ แอด ID Line มาคุยกับผมได้เลยนะครับ หรือท่านใดไม่ได้เล่น LINE ก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ 0869192323 นะครับ แต่แอด ID Line มาเนี่ยจะง่ายและจะสะดวกสบายกว่านะครับ ส่วนราคาพร้าแลวก็อยู่ที่ 400 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางเท่านั้นครับ ไม่มีโอนนะครับ เพราะว่าโอนแล้วมันจะหลงหลงลืมลืมๆครับ เก็บปลายทางสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ สบายใจทั้งตัวท่านและตัวผมนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมีดเดินป่าให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ